สวัสดีพี่น้องไม่ต้องอีหยังมากมายหรอกครับผมนะฮะมื้อนี้ผมสีมาแกงกะหล่ำดอกนะฮะใส่เนื้อไม่ต้องอีหยังมากมายมาเฮ็ดกินง่ายๆเด้อเมนูเนี่ยอ่าสำหรับพี่น้องหลายๆคนก็ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับก็ อ่าจะมีดอกกะหล่ำดอกนะฮะอ่าที่เป็นพืชผักช่วงนี้ครับผม ไม่ต้องอีหยังมากมายดอก อ่ะเอาเนื้อเขาลงไปผัดก่อน <coughs> เฮ็ดกินง่ายๆนะ ใส่ปลาแดกเข้าไปครับผม ปลาแดกประมาณช้อนหนึ่ง ปลาแดกต้องเป็นปลาแดกดิบนะ อย่าไปใส่ปลาแดกสุกเด็ดขาดเพราะว่ามัน ผ่านการพาสเจอไรส์มาแล้วนะฮะเกลือผมใส่ไปตอนตำแล้วนะ ใส่อีกน้อยนึงอ่ะ โอเคครับผม อ่ะ เอาน้ำพอลงไป สุดท้าย เอากระหล่ำลงไปครับผมเพราะว่าเฮาสี เอิ้นมาอย่างไรล่ะ คือเนื้อมัน เนื้อมันอันนี้อยู่แล้ว อ่ะบักพริกโรยลงไปครับผม เฮาสีต้มให้เอ้ยเฮาสีคั่วนะฮะให้กะหล่ำมันสุก อ่ะพี่น้องเรียบร้อยครับผม อ่ะ วันนี้เขาก็สิเอาใบบักขี้หูดนะฮะ ใส่ลงไปไปพี่น้องนะฮะเรียบร้อยนะผัดกะหล่ำดอกเฮามื้อนี้อ่ะ นี่ครับผม อ่าเป็นแต่แซ่บบ่นะฮะไปไปขึ้นถาดขึ้นจานกันแซ่บๆบ่ต้องอีหยังมากมายดอกครับผมไป โอ้พี่น้องเรียบร้อยครับผม แกงกะหล่ำดอกครับผม โอ้ย โอ้ยหล่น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  มามาพี่น้องมา บัดนี้มา เลี้ยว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  เออ เลี้ยวเลี้ยวแกงกะหล่ำดอกผม ไปใส่กรอกมาพร้อมมึงเนี่ย โอ้ หลังจากเลิกงานครับผม มา อื้อหือ ใส่กรอกเนื้อ ข้าวไหม้พี่น้อง ผมได้กินข้าวไหม้แล้ว แต่ละมื้อ เว้าพื้นเรื่องงานพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นงานหมด นะ ผมบอกจนเลย <coughs> ตอนผมรับราชการอยู่นะ <coughs> ผมสบายกว่านี้เป็นร้อยเท่า ผมบอกไว้เลย ตอนผมรับราชการ คือมันจะบ่ได้เมื่อยแบบนี้นะฮะ สบาย อืม แต่พอลาออกมาปั๊บเนี่ย บ่เช้ากันแล้ว <coughs> ต้องหดน้ำต้นไม้ <coughs> เวลาบ้าง ต้องเฮ็ดเจียง มื้อนี้ก็ ไปขนน้ำไม้ฟืนมา เตรียมเผาถ่าน นี่พี่น้องงานผมอะ อันพวกนี้คืองานอดิเรกผมทั้งนั้นเลยนะเนี่ยบ่ว่าจะเป็นงานเขียงงานท่านเนี่ย อืม งานหลักๆผมกันนี่แหละ ไม่ขุดรอบจัดสวน อันนี้ผมกำลัง กำลังแพลนจะเฮ็ดโอทีครับผม อันนี้ใส่กรอกนะบ่แม่นหม่ำ ใส่กรอกเนี่ยเฮ็ดเอง เวลาเมื่อยๆกินได้บ่หลายพี่น้องนะ งานเบิดมื้อมื้อเลย